สวัสดีค่ะ ลูกแก้วนะคะ ดวงกมลอินทรประวิทย์ค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของกรุงไทยแอคซ่าหน่วยศุภชน เก้า บี สิบสี่ ซี ค่ะ แก้วจบการศึกษาที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ คณะบริหารธุรกิจภาคบัญชีค่ะ แล้วก็จบโทบัญชีเหมือนกันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะหลังจากที่เรียนจบแก้วก็เริ่มงานที่สำนักงานตรวจสอบบัญชีที่ พี ดับเบิลยู ซี นะคะ หลังจากที่ทำงานที่ พี ดับเบิลยู ซี มาประมาณ แปด ปีนะคะ ก็ได้เป็น manager แล้วก็อยากจะหาประสบการณ์ด้านอื่นบ้าง ก็ไปทำเป็น consult เรื่องภาษีที่บริษัทต่างชาติแห่งหนึ่งก็ช่วย consult บริษัทต่างๆ เกี่ยวกับภาษีอะค่ะ สอบ ซี พี เอ ได้ด้วยก็เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีเซ็นงบอะค่ะ พ่อกับแม่ค่ะไม่สบายก็ต้องพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลรัฐบาล แล้วก็ต้องต่อคิวแบบกว่าจะได้หาตื่นตีสี่มีความลำบากมากในการที่จะแบบได้หาหมออย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะได้หาหมอคือสิบเอ็ดโมงกว่าจะได้ผ่าคิวก็คือแบบอีกสองเดือนอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าทำไมมันลำบากขนาดนี้พอจะเอาเข้าเอกชนก็ค่าใช้จ่ายสูงมากจริงๆอะค่ะ ก็เลยแบบเริ่มเห็นความสำคัญของประกันสุขภาพก่อน หลังจากนั้นก็มาเริ่มคิดว่าจริงๆทุกคนนะควรจะมีประกันชีวิตเนาะไม่ว่าจะแบบมีคนข้างหลังอยู่หรือประกันสุขภาพเอ่ยอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าสนใจในอาชีพนี้ค่ะ พอดีเบลชวนนะคะ คือจากที่เราอ่ะเห็นความสำคัญแล้ว แล้วเราก็ไปบอกคนทุกคนนะคะ รอบตัวเราให้ทำก็ทำกันเป็นแบบหลายสิบกรมธรรม์มาก แล้วเราก็คิดว่าเออแล้วทำไมเราถึงแบบไม่ทำเอง เราจะได้แบบได้ดูแลเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่ต้องไปหาคนอื่น แล้วก็เหมือนอาจจะแบบสร้างรายได้ให้เราด้วย แล้วเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เบลก็ชวนมาทำคือก็แนะนำเบลให้ไปทำประกันนี่แหละของที่นี่ เบลโทรมาอีกทีบอกว่าเนี่ยจะเข้าไปทำแล้วจะเป็นตัวแทนแล้ว ก็เลยรู้สึกสนใจอยากเข้าไปด้วย เพราะว่าเราก็ขายของให้คนอื่นมาเยอะมาก เราก็น่าจะแบบทำบ้างอะไรเงี้ย พอได้เข้ามาคุยกับพี่กล้วย ก็คือเห็นโครงสร้างรายได้ เราก็เลยตัดสินใจทำทันทีเลย ก็ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยค่ะอยู่ทีม เก้า บี สิบสี่ ซี มีทีมงาน ห้า คนค่ะ ก็คือเพิ่งเริ่มเมื่อปลายเดือนตุลาเลยใหม่มาก คิดว่าจะทำอาชีพนี้เป็นอาชีพสุดท้าย แล้วก็จะใช้อาชีพนี้เลี้ยงตัวเองไปจนแก่เลยอะค่ะ ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องทำให้ได้ แล้วก็จะมี passive income ได้มีเวลา มีรายได้เข้ามาอย่างที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็จะสร้างคนอื่นให้มีรายได้ด้วยเหมือนกัน แก้วก็อยากเชิญชวนตัวแทนให้มาร่วมทีมด้วยกันนะคะ ทีมเราก็จะไม่ force sale นะคะ เสนอแผนตามความต้องการของลูกค้า แล้วก็จะช่วยวางแผนภาษี วิเคราะห์การเงิน ด้วยประสบการณ์แก้วทำเรื่องภาษีกับบัญชีมานานกว่า สิบ ปี ก็สามารถติดต่อแก้วได้นะคะ ตามด้านขวานี้ค่ะ ก็อยากให้มาร่วมทีมกันค่ะ